ขอแนะนำท่ารำในการใช้ ในระบำชากังราว ท่ารำในระบำชากังราวบางท่าได้จินตนาการมาจากพุทธลีลา เช่น ท่าปางเปิดโลก ท่าสัตยาธิฐาน ท่าปางถวายเนตร ท่าปางประทานพร ท่าปางลีลา ท่ารำที่นำมาจากเพลงแม่บท เช่น ท่าอำไพ ท่าภมรเคล้า ท่านางนอน ท่าบัวชูฝัก ท่าพรหมสีหน้า ท่ารำยั่ว ลักษณะการใช้มือและลำแขน ลักษณะการใช้มือ จีบคว่ำ จีบหงาย จีบปลกข้าง จีบหลัง ลักษณะจีบที่เลียนแบบพุทธลีลา เช่น จีบพิเศษ ลักษณะการใช้ลำแขน วงบน วงกลาง วงล่าง ลักษณะการใช้เท้า จรดเท้า การซอยเท้า การย่ำเท้า การทาบเท้า การก้าวหน้า การก้าวข้าง การกระทุ้งเท้า ให้ผู้สาธิตสาธิตการเชื่อมท่า สาธิตการใช้การทาบเท้า ในลำดับต่อไปขอเชิญรับชมการแสดงระบำชากังราว